สวัสดีครับเรามาต่อกันนะครับตอนนี้นะ
ห้านะครับช่วงช่วงที่มอไซค์
เสียงชัดเจนไหมครับ
แล้วที่เราตะโกนด่าเรา
ใช่ครับว่าไม่ไม่เข้ามาดูตรงนี้เลย
ตอนนั้นเราอยู่ตรงประชาสุขแล้วก็ฝนตกปีแล้ว ก็มอเตอร์ไซค์อยู่
ปีห้าแล้วปีห้าปี
ห้าปีแรกเลย
ตกสองสอง
แล้วก็ตะโกนด่าเอ้ยมันไม่ดูฟรีนะเราก็มาดูก็ท่วมจริงนะ ก็เลยทำโครงการนะทำอะไรบ้างโครงการ
ครับ หกสี่แยกสี่เนี่ยโครงการสำนักระบายน้ำได้ดำเนินการสามสิบสองล้านบาทได้ดำเนินการเสร็จแล้ว
ไอ้ลูกสี่มันแยก
นะหกสี่แยกสี่
แยกนี้เหรอ
นี่แยกนี้พี่นี่ของสนหกสี่แยกสี่ หกสี่แยกสี่คือแยกนี้ครับ
แล้วยก
ยกแล้วครับแล้วก็ทำท่อเมตรเมตรยี่สิบแล้วครับแล้วก็เชื่อมท่อแล้วมาเนื่องจากว่าหกสี่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อออกออกหกสี่แยกสี่จะเชื่อมกับหกสี่ด้วยซึ่งหกสี่ก็เป็นซอยตัดทางเขตก็เลยของงบประมาณดำเนินการในซอยหกสี่นะ หกสี่ระยะทางประมาณสองกิโลจากหน้าปากซอยไปจนถึงหน้าริเวอร์เลี้ยวไปทางของลาดพร้าว ที่เป็นช่วงในระหว่างดำเนินการนะครับ ตอนนี้เนื้องานดำเนินการเสร็จแล้วไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากหน้าถนนลาดพร้าวไปตรงหน้าริเวอร์สิ่งที่ทำก็คือวางวางท่อเมตรยี่สิบสองฝั่งแล้วก็ ยกผิว ท่อหนึ่งเมตรสองฝั่งแล้วก็วางยกผิวจราจรขึ้นสามสิบเซนนะครับแล้วก็ในส่วนของริเวอร์ที่ที่ท่วมหนักก็ในระนาบก็สูงขึ้นมาครับครับ โดย เราแบ่งการทำเป็นส่วนๆไปครับเพื่อไม่ให้ประชาชนได้ได้ได้ใช้สัญจรด้วยทีละครึ่งครับ
แล้วเรียบร้อยดีนะ
เรียบร้อยดีครับปัญหาอุปสรรคก็คือแนวสาธารณูปโภคเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้าสายสื่อสารก็ทำให้ผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องปรับปรับปรับลักษณะงานนะปรับเนื้องานครับครับตอนนี้ก็
แล้วฝนนี่ทำไหมเนี่ย
ฝนฝนในช่วงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทางสัญจรลัดออกไปทาง หกแปดสิบแยกยี่สิบสองขึ้นไปห้วยขวางครับก็ก็ถ้าผ่านตรงนั้นไปแล้วก็ไม่มีปัญหาครับสามารถดำเนินการได้เลยครับไม่มีปัญหาในเรื่องการสัญจร
ผู้รับเหมาอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ครับใช่
ผู้เหมาเรียบร้อยดีไหม
ครับท่าน
ตั้งใจทำงานไหม
ก็ตั้งใจครับก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะจากของเก่าเนี่ยที่ท่านมาครั้งที่แล้วเนี่ยมันระบายจากแค่ในซอยหกสิบสี่แยกสี่จากปัจจุบันแนวทางของผอกับสนนที่ร่วมกันนะครับก็รับน้ำจากของสจสหกสิบสี่ตอนนี้มีจากสจสเข้ามาสองเซลล์มาเชื่อมกันบ่อร่วมน้ำตรงนี้ฉะนั้นตัวนี้จากหกสิบสี่เทอมแรกเนี่ยเป็นแค่โครงการของสนนปัจจุบันร่วมกับเขตด้วยแล้วครับผมก็คือเดี๋ยวเราดูดปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะแห้งท่อหมดเลยครับ
มันจะดึงน้ำไปลงไหน ปลายซอยลาดพร้าวมีบ่อสูบอยู่ป่ะ
ครับ มีบ่อสูบครับของสนนได้ทำไปปีแล้วครับผม
เราทำตรงนี้ ไอ้ไม่เราทำนี้ใช่ไหมอันนี้โอเค
ใช่ครับ
ที่มีที่มีว่างๆอยู่ที่
แล้วพี่ใช้ใช้เครื่องสูบน้ำชั่วคราวแค่สิบนิ้วเท่านั้นเอง ประมาณ จุดสองจุดสามกี่ตอนนี้เป็นสองฟุตครึ่งนะ
แต่หัวใจที่ต้องพร่องน้ำลาดพร้าวด้วยถ้าลาดพร้าวไม่พร่องมันจะลำบากกันนะโอเค อ่ะก็เร่งเลยนะ
ครับ
แล้วท่อเธอก็ขนาดใหญ่ขึ้น
ท่อตอนนี้เป็นท่อ diameter เมตรหนึ่งสองเซลล์ครับ
เมตรกับเมตรยี่สิบ
ครับออกไปสู่แล้วก็จะมีสถานีสูบนอกจากหกสิบสี่แยกสี่แล้วเนี่ยของเขตมีสถานีเดิมอยู่ตรงต้นซอยริเวอร์ครับ
โอเค
ครับ
นี่ แอล อี ดี ก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับพี่ หกสิบเปลี่ยนหมดแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยดีเอาลุยเลย อ่ะก็สำเร็จนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณพี่มอเตอร์ไซค์ที่มาช่วยด่าเรามานะ มาลงมาลงพื้นที่จำได้แต่มีรูปอยู่เนี่ยเนี่ย วินจักรยานยนต์โวยเดือดชัชชาติไม่ไปดูลาดพร้าวหกสี่ ทั้งที่น้ำท่วมนะเออแล้วไปดูอยู่ไหนนะประชาสุขนะ เออ
ตอนที่เราอยู่
คือน้ำท่วมจริงๆครับขอบคุณนะถ้ามีอะไรก็แจ้งมาเลยเพราะหน้าที่เราคือต้องมารับใช้ประชาชนอยู่แล้วตรงไหนที่อาจจะเข้าไม่ถึงก็ต้องบอกมาครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะลาดพร้าววันนี้มาหลายโครงการเลยนะ
มันจริงๆนะท่านว่ามาโครงการจริงๆข้างหลังก็จะมีอีก ก็เชื่อมทางลงสู่ตรงเนี้ยซอยลาดพร้าวหกสี่เนี่ยกับแปดสิบด้วยกันเรามีเครื่องสูบสองตัวนะอาจารย์นะมีด้านหลังตัวหนึ่งกับด้านนี้ตัว
โอเค เอาสัมภาษณ์ได้ไหมล่ะ
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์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  ไหนพี่ไหนพี่ตรงเนี้ย
ชื่ออะไร
เดี๋ยว สัมภาษณ์กันกับสื่อนะ
แล้วกี่ตารางเมตรนะกี่ตารางกิโลเมตรนะ ไม่ได้ถือว่า
สักครู่นะครับเดี๋ยวกำลังเตรียมข้อมูลในการสัมภาษณ์ทางพันทีมีสื่อตามเรามาด้วยวันนี้ครับแล้วเราก็จะมาเปิดเผยข้อมูลในการลงพื้นที่ในวันนี้ครับ เสียงชัดเจนนะครับเป็นไงบ้างเอ่ย
เอาเลยป่ะนี่เหรอนี่เหรอ
ได้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นผู้ว่าสัญจร ซีซั่นสองนะที่เรามาไล่ลงเพื่อดูผลงานที่เราติดตามจากเราลงสู่สัญจรครั้งแรกนะวันนี้มาลงเขตวังทองหลางที่วังทองหลางก็เป็นเขตสำคัญเพราะว่าเป็นเขตที่เป็นจุดเหมือนกับ เปลี่ยนถ่ายจากเมืองชั้นในมาสู่เมืองชั้นนอกก็จะมีประชากรที่อยู่ในพื้นที่นี้ค่อนข้างเยอะมีทั้งคอนโดมีทั้งหมู่บ้านพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากประมาณสิบแปดตารางกิโลเมตรประชาชนประมาณแสนกว่าคนแต่ว่าจะมี ทั้งชุมชนที่มีอยู่ที่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีผู้หมู่บ้านต่างๆปัญหาหลักที่เจอคือเรื่องน้ำท่วมแน่นอนนะดังนั้นที่เราลงวันนี้เรามีการไล่เรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมเดี๋ยวเราทำหลายจุดเลยนะตั้งถนนศรีเวลาทั้งหมด ท่อระบายน้ำใหม่แล้วก็ดูดลงคลองถนนอินทราภรณ์ที่ตรงบริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาซึ่งมีการยกถนนแล้วก็ทำท่อระบายน้ำใหม่ซึ่งนี้ใกล้เสร็จแล้วซอยรามยี่สิบเอ็ดประมาณหนึ่งกิโลเมตรที่เชื่อมจากรามคำแหงมายังถนนเลียบด่วนอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีน้ำท่วมเยอะเราก็ได้งบประมาณได้ผู้รับจ้างละมันจะดำเนินการอยู่หรือซอยลาดพร้าวหกสิบสี่เนี่ยซึ่งปีผมเข้ามาเป็นผู้ว่าปีแรกจำได้ไปดูน้ำตรงประชาสุขแล้วก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์มาตะโกนด่าว่าเฮ้ย น้ำท่วมลาดพร้าวหกสี่ไม่ไปดูบ้างเฮ้ยอะไรเงี้ยเราก็รีบขับรถมาดูเลยแล้วก็เห็นว่าเป็นปัญหาจริงแต่แล้วก็รีบทำโครงการแล้วก็มาปรับปรุงขึ้นก็เห็นว่าทั้งหมดเลยทั้งลาดพร้าวหกสี่แยกสี่ซึ่งทะลุออกไปทางไอ้ ห้วยขวางได้กับทางลาดพร้าวที่เข้าไปสู่ถนนเมนก็มีการปรับปรุงถนนยกหมดแล้วก็คิดว่าใกล้จะเสร็จแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีกหลายโครงการแล้วที่อยู่ในพื้นที่วังทองหลางเชื่อว่าระบบน้ำท่วมต่างๆก็จะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นนะรวมทั้งเราก็มีการไล่เรื่องไฟแสงสว่างอย่างตัวอย่างลาดพร้าวสี่ก็มีการปรับ แอล อี ดี หมดแล้วนะทั้งซอยแล้วก็ผมว่าในลาดพร้าวก็มีจำนวนมากที่ได้การปรับปรุงมาแล้วเรื่องการเก็บขยะซึ่งอย่างน้อยอาทิตย์ละสองหนต้องมีการเก็บซึ่งคิดว่าลาดพร้าวไอ้เขตวังทองหลางได้ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ที่ทุกจุดต้องเก็บอย่างน้อย สองหนต่อหนึ่งวันชุมชนต่างๆก็ได้รับคำ ขอบคุณที่จริงแล้วเราให้ชุมชนได้รับเงินประจำ งบสองแสนบาทก็เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็งนะเขาก็อยากจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก็สามารถเอาเงินได้ไปพัฒนาได้บางชุมชนต้องการให้มาลอกท่อเพิ่มก็จัดการลอกท่อติดกล้อง ซี ที วี หรือว่าใช้อุปกรณ์ต่างๆอันนี้ทำให้เราสามารถใช้เงินภาษีได้ตอบโจทย์ของประชาชนอย่างแท้จริงแล้วก็ประชาชนช่วยกันตรวจสอบแล้วก็แจ้งเหตุแล้วก็ฝึกให้ ชุมชนมีความเข้มแข็งรวมกลุ่มกันมีการปรึกษาหารือกันก็ทำให้เป็นการให้อำนาจกับประชาชนเป็นการแบ่งงบประมาณไปเพื่อให้ประชาชนเลือกในสิ่งที่ต้องการก็เป็นแนวคิดที่มีมาตั้งแต่ตอนตอนเริ่มแล้วนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะขอบคุณท่านท่านสกท่านผอเขตซึ่งทำงานได้อย่างเข้มแข็งมากนะแล้วก็ประชาชนที่ลงไปก็ก็มีความชื่นชมอนาคตเราคงมีการทำศูนย์สาธารณสุขเพิ่มขึ้นนะเป็นศูนย์สาธารณสุขแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเจ็ดสิบที่อยู่ตรงบริเวณชุมชนชื่อนะ ลูกมณีนะซึ่งเรามีการเช่าที่จากสำนักงานส่วนมหาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็เราก็เดินแล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องศูนย์เด็กเล็กเรื่องโรงเรียนต่างๆในพื้นที่นั้นทุกมิติเราก็เดินหน้าไปตามนโยบายที่ให้ไว้ผมคิดว่าความก้าวหน้าก็เป็นไปได้อย่างดีแล้วก็ผลที่ประชาชนสะท้อนกลับมาก็ค่อนข้างเป็นทางบวกนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำได้ดีพอแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อแล้วก็ตอบโจทย์ประชาชนให้ให้มากขึ้นครับ มีคำถามไหมจ๊ะ
ผู้ว่าคะช่วงบ่ายที่จะพบนายกนะคะผู้ว่าแล้วมาดูปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ใกล้เคียงที่เกิดขึ้นก็เป็นตัวอย่างที่ต้องมีการบูรณาการให้ละเอียดมากขึ้นปัจจุบันนี้ท่านนายกมาดูเรื่องสวนด้วยก็เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสองพรรษาซึ่งหนึ่งในโครงการนั้นจะทำสวนสาธารณะที่บึงหนองบอนที่จะปรับเป็นสวนระดับแห่งชาติเลยแล้วก็เชื่อมโยงกับศูนย์รเก้าได้เป็นสวนขนาดพันหนึ่งร้อยไร่ซึ่งก็เพื่อในโครงการและการดำเนินการ
ทีมโมบายไปจับแล้วก็มีชั่งน้ำหนักเลยแล้วก็ แจ้งความอีกเจ็ดสิบคันที่ใช้ระบบการสร้างใต้สะพานนะก็ต้องก็อย่างที่เรียน ร้อยคันครับ
ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่เป็นประวัติศาสตร์นะที่กทมหรือว่าองค์การส่วนท้องถิ่นเนี่ยจับรถน้ำหนักเกินแล้วก็เป็นการดำเนินการแบบไม่ไว้หน้าใครอ่ะถึงแม้จะมีอะไรก็เราก็ว่าไปตามกฎหมายเลยแล้วก็จับได้ถือว่าเยอะครับถึงเก้าคันแล้วก็ที่เราติดระบบอัตโนมัติคือที่แรกคันจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่ แต่อีกแบบนึงมันติดอุปกรณ์ไว้ใต้สะพานซึ่งอุปกรณ์นี้สามารถบอกได้รถรถที่ขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักเกินไหมแล้วก็มีกล้องจับอยู่แต่เนี้ยเราสามารถเจ็ดสิบกว่าคัน ที่แจ้งตำรวจไปแล้วแล้วก็ต้องเตือนเลยว่าข้อหานี้เป็นข้อหาหนักนะข้อหามีคดีอาญาด้วยนะจริงๆแล้วผู้ประกอบการก็อย่ามาลองของในกรุงเทพมหานครเลยเพราะว่าเราเอาจริงจังตอนนี้อุปกรณ์เรายังสั่งซื้ออยู่ยังมาไม่ครบที่เหลือเรายังใช้ของกรมทางหลวงอยู่แต่ถ้าอุปกรณ์มาครบแล้วที่มีหน่วยที่ออกไปจับได้มากขึ้นนะก็เราบอกว่าเเราเอาจริงเอาจังนะแล้วก็เราก็ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นแหละที่ผ่านมาก็จับอย่างจริงจังปรับอย่างจริงจัง โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ติดตามไปก่อนท่านนายกมา
ขออภัยด้วยเมื่อกี้เรื่องเกิดปัญหาทางระบบเลยครับแล้วก็เลยทำให้เสียงหายไป ก็เลยปิดไลฟ์แล้วก็ ขาดจังหวะไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวตามท่านว่าไปดูนิดนึงทิ้งท้าย นี่ครับถ่ายพี่ๆกวาดๆครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับเมื่อกี้
ได้ได้มา
มาถ่ายรูปมา
ก็มาดังมา
กล้องมา
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเราร้านนี้
ตามถ่ายให้ก็ได้ไหม
แซ่บแซ่บก๋วยเตี๋ยวเราตรงนี้เปิดป่ะ
น้ำแล้วเดี๋ยวก็
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้เปิดป่ะ
เปิดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงให้ ผมทำสิบล้านนี่ไปสามล้าน
เอาเอากล้องมาได้นะครับถ่ายไหม เอาได้ครับหลบมาหน่อยครับอ่าอ๋อครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอามาดูแลเองเลยครับ
อ๋อได้
พยายามปรับมาให้ครับเมื่อกี้ขอบคุณมากที่บอกว่าไม่มีเสียงผมมันน่าจะเป็นปัญหาที่โทรศัพท์อ่าไปดู
ท่าน ข้ามได้ไหม
ไปดูเปิดที่สูบน้ำครับตามไป
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเครื่องสูบน้ำหน่อยดูการทำงานของเครื่องสูบน้ำ
เมื่อก่อน
ขอโทษทีครับขอโทษทีเมื่อกี้ปัญหากับเทคนิคนิดหน่อย
ไปถนนเลยเหรอ
ปิดถนนเลย
เดี๋ยวตกไปนะเว้ย
โทษครับพี่
เมื่อก่อนมันไปไม่ได้ต้องเอามา
ไม่เดี๋ยวเขาต้องอะไร
เออไอ้นี่บ่อนี้ยังไม่เสร็จครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้เป็นบ่อบล็อกน้ำอยู่ครับเวลานะพวกก็ง้างเหล็กขึ้นแล้วก็บล็อกจากบ่อนู้นครับน้ำก็จะไม่ไหลมาครับผมเดี๋ยวพอเราเสร็จทั้งโครงการปุ๊บเราก็จะตัดอย่างนี้
อ๋อ ดีขึ้นเลยไหมพอผลตรวจมา
โอ้ยโล่งพี่
เอ่อจาก
ที่ผมตกรอบนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีปัญหาเลยครับเพราะตอนนี้มันเมนตรงแล้วมาจากนู่นแล้วครับผม
แล้วป่าเขาอย่าให้ใครขโมยนะเว้ย ไม่นะ ไม่ใช่ของตัวไม่ได้มาแบบเป็น
มันมาแบบมันมาพร้อม
เอ่อ
ไม่ต้องยกมือ
อุปกรณ์เลย
ตอนนี้ปิด
ไม่ต้องลอง ไม่ได้ยกเล่น
เปิดเปิดแล้วครับน้ำไหลออกมาแล้วตอนนี้น้ำก้นท่อก็จะหมด
นี่เป็นคนไหนเป็นตอน
ครับ
ตอนตอนก็ลงนี่เหรอ
ครับ อันนี้เป็นระบายพาร์ทอีกตัวหนึ่งจากก้นท่อ
ต้องลองต้องรับน้ำดีครับต้องลอกให้ดีเลยครับต้องนะครับเออแล้วดีเดี๋ยวเดี๋ยวลอง ขอบคุณมากเลยรู้เปล่า
พี่
แต่งตัวหล่อขึ้นเลยเนี่ย
ขออนุญาตทานข้าวก่อนออกไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ผมไปแล้ว
พี่ทันทันพี่แข่งงานทันพี่
เอาไปแล้วเดี๋ยวคนไป
ปิดครับปิดครับ ขออนุญาตนะครับ
ได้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 ครับพี่
โอเคครับไงก็เสร็จสิ้นแล้วครับตรงนี้ยังไงผมขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ว่าเราไปภารกิจต่อไงขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ